เมืองเชียงแสน อำเภอเล็กๆ แห่งหนึ่งริมแม่น้ำโขงของจังหวัดเชียงราย ที่หลายคนอาจจะรู้จักในดินแดนสามเหลี่ยมทองคำ และอาจจะมีโอกาสได้มาสักการะวัดพระธาตุเจดีย์หลวง แต่จริงๆ แล้วเชียงแสนยังมีเสน่ห์ที่ซ่อนเร้นในเรื่องของเมืองโบราณที่รอให้ท่านมาค้นพบอีกมากมาย
เมืองเชียงแสนเป็นเมืองโบราณที่มีความเป็นมายาวนาน มีอาณาจักรที่ทับซ้อนกันถึง 3 อาณาจักร มีสุวรรณโคมคำ โยนกนาคนคร หิรัญนครเวียงยางเชียงแสน พญาแสนภูท่านเสด็จมาสร้างเมืองเชียงแสนเรา ในหลักฐานกล่าวว่าสร้างทับรอยเวียงเดิม ก็คือว่าอาจจะเป็นเมืองหิรัญนครเวียงยางเก่า อันนี้เป็นข้อสันนิษฐาน พอพญาแสนภูเสด็จมาจากเมืองเชียงใหม่มาเชียงราย ล่องตามแม่น้ำกกมา มาถึงเวียงปรึกษา การที่จะเข้ามาในเมืองเชียงแสนเนี่ยท่านเสด็จเข้ามาเมืองด้านทิศเหนือ ซึ่งมันอยู่ตรงข้ามกันเลย ระหว่างเวียงปรึกษากับเมืองเชียงแสนเรา ถ้าเกิดเข้าด้านทิศใต้ก็จะเป็นการสะดวก แต่ว่าถ้าการที่ท่านมาเข้าด้านทิศเหนือเนี่ยอาจจะมีเหตุเรื่องของทักษะกับการสร้างบ้านแปลงเมืองทำให้ท่านต้องมาเข้าเมืองด้านทิศเหนือ ซึ่งเป็นทิศเริ่มต้นทิศบริวาร จะนับตามหลักทักษะก็คือว่าใช้ทิศเหนือเป็นทิศบริวาร ไล่ไปอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีกาลกินีตกประตูหนองมูดเป็นประตูกาลกินีพอดีจากหลักฐานเรื่องทักษะเนี่ยเราก็ได้นำเรื่องทักษะกับการท่องเที่ยวเมืองเชียงแสน ซึ่งเราใช้การดูทักษาสมมติว่านักท่องเที่ยวมา เราก็จะให้ดูทักษะก่อนว่ากับชื่อของคนคนนั้นน่ะว่ามันขาดอะไรตรงไหนหรือว่าสมมติว่าคนดูทักษะเรื่องนี้ขาดเรื่องเดชคืออำนาจ ขาดเรื่องสีเรื่องขาดเรื่องทรัพย์ หรือว่าเป็นกาลกินี เราก็จะให้นำเครื่องสักการะเนี่ยไปถวายตามทิศต่างๆ ตามหลักทักษะ
เครื่องสักการะล้านนานะครับ โดยรวมแล้วมันอยู่คู่กับชาวล้านนามาตั้งแต่แรกเริ่มนะครับโดยความวิถีของคนล้านนานะครับ มีการนับถือทั้งผีทั้งเทพเจ้าทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งพระพุทธศาสนานะครับคนล้านนาก็เลยนิยมทำเครื่องสักการะทั้ง 5 แบบนะครับ เป็นต้นแบบในการที่เป็นองค์ประกอบของชาวล้านนาที่ขึ้นถวายต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเคารพนับถือ
ในบริเวณรอบกำแพงเมืองเชียงแสนเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 76 วัด ใน 76 วัดเนี่ยก็จะมีวัดร้างทั้งหมด 72 วัด ใน 72 วัดเนี่ยก็จะมีวัดที่คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จัก มีคำกล่าวว่าชั่วไก่บินตกก็จะเจอหนึ่งวัดการที่เราทำเรื่องนี้เพื่อให้คนได้ไปเห็นวัดว่าสถาปัตยกรรมของเมืองเชียงแสนเราเนี่ยแต่ละยุคแต่ละสมัยจะมีความงดงามไม่เหมือนกัน แต่ละยุคก็จะมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์เฉพาะตัว การท่องเที่ยวของเรา ทางกลุ่มของเราก็จะมีถ้าเกิดมาแล้วกลุ่มหลายๆคนก็จะอาจจะมีรถราง ซึ่งเราได้ประสานกับทางเทศบาล หรือจะใช้จักรยานของเทศบาลก็ได้ ในการท่องเที่ยวก็จะมีตามหลักทักษาโหราโบราณ หรือการท่องเที่ยวเพื่อไปชมวัดหรือโบราณสถานที่สำคัญสำคัญในเมืองเชียงแสนเรา
ในกลุ่มเราก็เลยมีความคิดว่าเราใช้ซิ่นตีนจกและซิ่นของเชียงแสนเนี่ยค่ะมาเดินเรื่องแล้วก็ร้อยเรียงให้เป็นกิจกรรมนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องปิ่นโต วิถีชีวิตของคนเชียงแสนโบราณในการดำรงชีวิตหรือในวิถีชีวิตเนี่ยค่ะก็ใช้ปิ่นโตในการทำกิจกรรมไม่ว่าไปสวนไปไร่ไปนาไปโรงเรียนก็ใช้ปิ่นโตในการใส่อาหารไปกินนะคะ ส่วนในเรื่องอาหารต่างๆที่อยู่ในปิ่นโตเราก็เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรม เชื่อมโยงของชาติพันธุ์ที่อยู่รอบ รอบเมืองเชียงแสนเราไม่ว่าจีนพม่าลาวไทยเราก็มาร้อยเรียงรังสรรค์อยู่ในปิ่นโตอาหารเหล่านี้เพื่อจะรับนักท่องเที่ยวมาทำกิจกรรมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเพื่อสังคมเชียงแสนก็เชิญชวนมาเที่ยวเชียงแสนนะคะเราจะได้ทำกิจกรรมที่น่าสนใจและ เห็นคุณค่าของเมืองเก่าโบราณค่ะ
เมืองเล็กๆ สุดเขตแดนไทยณริมโขงเมืองเชียงแสน ปลายทางของถนนพหลโยธินแห่งนี้ ยังรอให้ทุกท่านได้มาสัมผัสถึงเสน่ห์แห่งวัฒนธรรมล้านนา อย่าลืมนะครับกับกิจกรรมทักษาโหราบูชาพระธาตุนุ่งซิ่นกินปิ่นโต อภิชาติ ติโลกสกุลชัย รายงาน